เรามาอยู่กับฝากเมนให้เอ็นดู EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้มาอยู่กับวงที่ชื่อว่า The Boyz
เย้
ตัวเขาใช้ตัว Z สะกดไง
แบบสื่อ
มันใช้ตัว เป็น British English หรือว่าเป็น American English ปกติใช้อะไร
ใช้
ใช้รวมกัน
ใช้รวมกัน แล้วแต่ว่า auto correct จะขึ้นว่าให้เป็น Z หรือเป็น
บางที color ก็มี U อยู่ดีก็ไม่มี U
เออ
เป็นปะผมก็เธอ
color ปกติใช่ไหม
ไม่มี U อยู่แล้วใช่ปะแต่บางทีก็มีตามความกระแดะของเราที่จะมีหรือไม่มีใช่ไหม
แล้วแต่ว่ามือจะพาไป
เหมือนลิฟต์กับพวกลิฟต์กับ escalator ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิฟต์อะไรพวกนี้ใช่ปะ
Escalator elevator
เออ elevator
เออ
มันก็จะ escalator มันบันไดเลื่อน
escalator คือมันเรื่อยๆไอ้ยหลวนลงอยู่ใน
escalator อะไรอะ
session สอนภาษาอังกฤษ
by ครูลูกกอล์ฟนะครับผมล้อเล่นวันนี้อยู่กับวงที่ชื่อ The Boyz นะครับ ก็คงเป็นการเล่นเสียงนะ เปลี่ยนตัว S ให้เป็นตัว Z นะครับ
The Boys
Z หรือ C
Z
Z ใช่ไหมโอเคก็เป็น American English กันหมดนะครับผม เราจะวงที่ The Boyz วงนี้เขาให้สมญายามว่าเป็นเหมือนกฎมีนามของเกาหลีเลยก็คือเป็นรวมวง
อะไรนะขออีกที
กฎมีนามกฎมีนามคือ Flower Boy อะ
อ่า
feel แบบผู้ชายหน้าแบบหน้าอนิเมะอะ
นะ อ่าอ่าอ่า
หน้าการ์ตูนหน้าแบบเหมือน feel หน้าซีรีส์อย่างเงี้ย
คือน้องกำลังจะสื่อว่าเลือกวงนี้มาให้ป้ากระชุ่มกระชวยหัวใจ
ถูกต้องตาม list ที่น้องๆทุกคนคอมเมนต์มาแล้วแล้วก็ทีมงานก็ไปเก็บมา เพราะว่าเขาบอกวงนี้จริงๆอ่ะไม่น่าจะไม่มี visual วงทุกคนเป็น visual ได้หมดเลย
เราก็จะดูไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ไป
ดูวงนี้คอนเซปต์นะครับอย่างที่บอกคือเต้นแข็งแรงมากๆ แล้วก็จะมีสไตล์ที่ชัดเจนมาก แล้ววงนี้เราเคยทำ reaction ตอนเป็น Stray Kids กับBTOB ที่เป็นรายการ Kingdom ใช่ไหมเดี๋ยวจะพา
อืมอืมน้องก็ไปอยู่ด้วย
น้องมาจาก Road to Kingdom ก่อนด้วยซ้ำแล้วก็ได้รางวัลได้ที่หนึ่งของ
อ่า
Road to Kingdom เพื่อมาแข่งใน Kingdom อีกทีนึง เดี๋ยวจะไปพาไปดู stage ที่คิดว่า stage ปัง
ก็คือเป็นเจนเด็กน้อย
ใช่แล้วคือน้องได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อคอนเซ็ปต์เหมือนตอนแข่งเลยแบบมีดึงแบบ
อ่า
Phantom แฟนเอ้ไม่ใช่ดิชื่อไหนลูแปงอะ จอมโจรลูแปงเอามาใส่ในซีรีส์มีเรื่อง Pirate
อ่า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  ด็อกเตอร์คิดจอมโจรลูแปง
ใช่ประมาณนั้นด้วยเราจะพาย้อนไปดูเพลงแรกของน้องก่อนพี่เป็นเพลงสมัยตั้งแต่เดบิวต์เมื่อ3ปีที่แล้วชื่อ Giddy Up ก็ยังเป็น feel แบบว่าผู้ชายแบบแบลแบลไม่ใช่แบบเหมือนมอต้นมอปลาย feel อย่างเงี้ยนะใช่
สดใส อุ๊ย
อุ้ยอยากเล่นเลยอ่ะ
อยากเล่น <laughs> ใช่
ผมยังไม่เคยดู MV นี้บอกตัวก่อนที่ผมยังไม่เคยดู
ใช่ ชอบมากเลยอ่ะไปเล่นตู้อย่างเงี้ย แต่เมืองไทยไม่ค่อยมีเมืองไทยไม่ค่อยมีตู้ปินบอล
เมื่อก่อนมันมีอยู่ในคอมไง ใช่ หน้าคือคล้ายกันหมดเลยแม่
มีกี่คน
ตอนแรก12แล้วก็เหลือ11มีออกไปแล้วหนึ่งคน
เออหน้าคล้ายกันทุกคนเลยอ่ะ ขออภัยแฟนคลับถ้าแยกแยะไม่ได้
ใช่ผมจำหน้าไม่ได้มีคนนี้ซังยอนในหัวหน้าวง96อันนี้เอริกป่ะ คือจำได้แต่หน้าปัจจุบันอ่ะหน้าตอนเดย์จำไม่ค่อยได้ อันนี้น้องนิวน้องนิวเป็น main voice ผมชอบคนนี้คิว
น่ารักจัง
ใช่น้องคิว
คือเอาจริงๆทุกคนก็คือแบบหน้าตาน่ารักหมด่
ใช หน้าตาดีหมดเลยทุกคนนะบอกแล้ว
น่าเอ็นดู น่าเอ็นดู นี่คือใส่ชุดนักเรียนมาร้องเพลงเหรอ
ใช่ชุดแบบยูนิฟอร์มมปลายอ่ะ
สีเหลืองคือฮันลิมปะ
ไม่โสปาวะ
โซป้าเออ
โสปา ใช่
โสภา
โสปาไทยเชียว วงเต้นคือคมลายเต้นคือแบบวงนี้คือคมชอบ
น้องอยู่ น้องอยู่
ค่ายเครเกอร์
เออแหมเหมือนจะรู้เลยว่าจะถามอะไร
เลยเป็นค่ายเนี่ยวงแรกของค่ายเลยอะที่ทำออกมา แต่
ลงทุนเยอะเหมือนกันนะ
มีสมาชิกคนหนึ่งเคยแข่ง Produce 101 Season 2 ของผู้ชายมาก่อน แล้วก็ติดตัว top ด้วย คือไม่ได้เวลาก็ติดแบบ
แต่ไม่ได้เดย์
top 20 top อะไรอย่างเงี้ยเลย อันนี้แจฮยอน เนี่ยผมชอบคนนี้คิว น้องเป็น main dance ที่ร้องดีมาก เนี่ยคนนี้ที่ไปแข่ง Produce 101 มาก่อน ชื่อจูฮักยอน นี่เจคอบปะ จำไม่ได้จำชื่อไม่ค่อยได้แม่เนี่ยน่ารักมากเลยชุดอย่างเงี้ย
เนาะ เหมือน music อันนึงไม่เหมือน
ไหน
music อันนึงของ
ของ
บอยแบนด์ฝรั่งที่มันเป็น เหมือนตัวเองเป็น figure การ์ตูนเป็น figure ของเล่น
ไม่ได้ผมอาจจะไม่เคยดู คือผมเป็นคนไม่ค่อยดู MV พี่จะดูไลฟ์ผมอยากเห็นท่าเต้นหรืออยากดูเห็นประมาณน่ะถ้าเป็นวงต่างชาติผมก็จะดูไลฟ์แล้วไม่ค่อยดู
อ๋อเหรอ
MV ไงก็เลยอาจจะจำไม่ค่อยได้
ให้ความรู้สึกว่าน้องเป็น figure น้องเป็นของเล่นตัวเล็กๆอ่ะ
อืม ที่แบบวางตามนั้นใช่ปะ
เออ
อันนี้น้องซอนนู คือแรปดีมาก เคยแข่งรายการนั่นด้วย พวกไอชื่ออะไรนะ High School Music High School Rapper somehow อะไรอย่างเงี้ยของนอก
อ่า
แล้วก็น้อง role model น้องคือบ๊อบบี้ มีใครยิงไหมโอ้ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือว่าจะมีคนยิงอะไรออกไปให้
เจ็บนะถ้าโดนเข้าไปเนี่ย
เรามาต่อเพลงหนึ่งด้วยเพลงนี้ชื่อว่า DDD นะครับ ก็คือแดนแดนแดน
อะไร
แต่ตัวย่อ ไม่ใช่ไม่ใช่
ขอโทษ
เพลงก็จะเป็นสไตล์คล้ายๆกันก็คือแบบ feel เด็กผู้ชาย alert alert หน่อย อุ้ยมันเสียง
ห่างห่างจาก
อยากไปเที่ยวแล้วอีกแป๊บเดียว
ห่างจาก MV แรกกี่ปี
ไม่ถึงประมาณปีหนึ่ง
จริงเหรอ
ใช่
ดูโตขึ้นเยอะมากเลยนะ
ดูโตขึ้นใช่ไหมอืม
นี่คือไปถ่ายที่เมืองนอกใช่ไหม
ผมว่าน่าจะ หน้าดีทุกคนเลย
จริง
หน้าแบบ หน้าดีผิวดีทุกคนเลยอ่ะ
ปักเมนไม่ได้
อืม เพลงฟังง่ายนะแบบเพราะนะ พิซซ่าไม่อยากกินเลยอ่ะเอ้า
ทำไมรู้สึกเหมือน Alice in Wonderland เลยอะมีน้องกระต่ายมา
เออ เออใช่ใช่ใช่ อ๋อซอนนู <laughs>
วงนี้มี member ต่างชาติไหม
มีแค่คนที่แบบเคยไปอยู่ต่างชาติ
แต่ไม่แต่เป็นคนเกาหลี
ใช่ใช่ใช่ อืมชื่อน้องอีริกเป็นมักเน่เป็นเกาหลีแหละแต่เหมือนไปอยู่ที่แคลิฟอร์เนียมาก่อน
อืม
เนี่ยจูยอนเป็น center วงเมื่อกี้ น่ารักนะ โอ้เห็นแล้วนึกถึงเซ็นทรัลปาร์คอะ
ใช่ไหม
<laughs> อ้าวกลับไปแล้ว
ถึ งได้ถามว่าเอ๊ะถ่ายที่เมืองนอกใช่ไหม
อืมแต่วงเกาหลีหลายวงก็ไปถ่ายเมืองนอกเหมือนกันนะบางทีอะ
อันเนี้ยสันนิษฐานว่าไปถ่ายที่อเมริกา
เราไม่มีแบบนิวยอร์กทาวน์ <laughs> จังหวัดอื่นใช่ไหมในประเทศอื่น เนี่ยจูยอนเป็น center หน้าดีมาก โอ้ยเค็มตัว สีผมสวยแล้ว I love อันนี้ CG แหละ
โอ้
เป็นไพ่ใส่นี่เด้อฮะ
เดี๋ยวนะฉันคุ้นน้องคนนี้มากเลยอะ
คนไหน
เหมือนเห็นเขาในซีรีส์สักนึง
น้องยองฮุนใช่ไหม
ไม่รู้ชื่อ น้องที่ใส่หมวกเมื่อกี้
เดี๋ยว EMV นึงน่าจะเห็นชัดเพราะว่า MV ที่จะพาไปดูต่อไปเนี้ยมันจะมีการ close up หน้าด้วย ไหนว่าใส่หมวกเจ
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่หมวกในฉากที่กินข้าว
อ๋อน่าจะเสื้อขาวเมื่อกี้แน่ๆเลยคือน้องเล่นซีรีส์เยอะมากชื่อน้องยองฮุนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะใช่คนนั้นเราจะพาไปดูเพลงล่าสุดนะครับชื่อว่า Thrill Like นะคะก็คือเป็นแนวซัมเมอร์แล้ว
สีก็จะโอ๊ย <laughs> น่ารักเชียว
แต่ก็ยังไม่ทิ้ง performance กับทิ้งความโตนะ
<laughs>
เนี่ยมันจะมี stage ไหนที่มันใส่ชุดคลุมอาบน้ำไปเต้นบนเวทีไหมเนี่ย รู้สึกอยากรู้เลย อืม อันนี้อะไรวะรถบัมไม่ใช่รถบัมดิ
รถแบบว่า ATV
หรอ
รถ ATV
ทีวีเรามีไฟนีออนนี้ได้ด้วยใช่ไหม
ก็มันติดดิ
เพลงดูมีความอินเตอร์ขึ้นอีกนิดนึงป่ะเนาะ
มีความขี้เล่น
อืม อ่ะโตหน่อยวะอันที่หน่อยโตหน่อย
อ่า
ดีโอ น้องเหมือนเป็นน้องอยู่ในวง
ก็คนละ feel กับเพลงเมื่อกี้นะ
คนละ feel เลยอันนี้เพลงล่าสุดละ
อืม อ่ะก็จริงๆก็แอบส่งคอนเซ็ปต์ Flower Boy นะ
อืม
แบบฮิวใจอะสดใสจังวะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่แต่ก็มี moment แบบที่แบบดุๆเหมือนเพลงเมื่อกี้อยู่ว่าง
เออ คือจะบอกว่า เธอว่าอะไรอ่ะ สอง character อ่ะไม่ขัดไม่ไม่
ไม่ขัดตา
ไม่ขัดตาทั้งคู่ใช่
เนี่ยนี่คือ The Boyz นะครับผมอย่างที่บอกว่าเราจะพาเจ๊ไปดูที่แข่งในรายการ Road to Kingdom นะครับเพราะอันนี้จริงๆอ่ะจะเป็นรายการที่ทำให้น้องอ่ะเรียกว่า
เป็นที่รู้จัก
เลยเพราะว่า stage หรือดีไซน์ที่น้องดีไซน์มาคือมันดีมากเราจะมาดูอันแรกด้วยกันนะครับผมอันนี้นะครับรู้จักแทมินปะ ที่อยู่ SM คุณปะ
ชื่อคุณแต่ว่าไม่แน่ใจ
อ่ะที่เป็นซินเป็นโซโล่จากวง SHINee
อ่ารู้จักชายนี่แต่แทมินนึกไม่ออก
อ่ะ ก็คือเป็นแทมินเป็นน้องเล็กใน ชื่ออะไรนะใน SHINee ออกมาเป็นโซโล่และเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
ชายนี่
Danger เขาเลยคอนเซปต์เรื่องเกี่ยวกับ ชื่ออะไรนะรูแปงจอมโจรรูแปง
อืมอืมตรงอืม
มาทำและดีไซน์คอนเซปต์เข้าไปในเพลง
คือชอบ performance นี้มากกว่าอันก่อนหน้านี้ด้วยคืออันก่อนหน้านี้ก็ดีนะแต่อันเนี้ยมันพูดถึงคอนเซ็ปต์ของการแย่งชิงใช่ปะพอพูดถึงคอนเซ็ปต์ของการแย่งชิงมันมีสงครามมันมีการต่อสู้
อืม อืมอืม
choreograph อะเป็น choreograph เหมือนคิวบูกึ่งกึ่งด้วยนะคือถ้าเกิดดูแล้วคือแบบโอ้อย่างเงี้ยเลยเหรอโอ้โอ้อย่างเงี้ยแล้วแบบโอ้ที่ไม่พูดอะไรต
อืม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  ใช่บอกแล้ว นั่งั้ดูอินอยู่เรียพยายามจะมาให้ดูเพราะมันเป็น performance จริงๆของน้องเนี่ยน้องถึงได้ชื่อว่าเป็นเจ้าแห่งคอนเซปต์เพราะน้องจะมีคอนเซปต์แบบนี้หยิบมาเล่นตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งอย่างในรายการ
งใจดูอยู่ เออ ดี ดีจริงอันนี้ดีจริง
Kingdom ที่เราดูของ B2B กันอะไรพวกนั้นไปน้องก็จะมีการเล่นกับสกรีนนะสมมติว่าน้องนอนอยู่แล้วจับเชือกเฉยๆใช่ป่ะแต่ให้ภาพข้างหลังวิ่งเหมือนตัวน้องกำลังโรยลงมาจากอย่างนี้นี่น้องเก๋มากนั่นแหละ
อืมอืม อ่าไหลลงมา
ที่หนึ่งของรายการ Road to Kingdom แต่อยู่ที่นู่นได้ที่3ที่4ถ้าจำไม่ผิดประมาณนั้นก็ถือว่าโอเคแหละเพราะว่าเราก็มีวงพ่อ
สมมงนะ เรามีวงแบบนู้น
อยู่ตรงนั้น อีกเจนหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยโอเคยังไงก็ฝากวง The Boyz เอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็น้องเพิ่ง comeback มันตีอะกินโค้กเยอะเกินไปนั่นแหละเอ้ยกินน้ำดำอัดลมเยอะเกินไปครับมาเลยตีขึ้นมาเดี๋ยวไม่ชื่อแบรนด์ออกอันนั้นแหละยังไงฝากวงน้องไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้เหมือนเดิมอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างว่าอยากให้ไปดูวงอะไรต่อหรืออยากจะพาอะไรวงไหนให้มาฝากต่อนะครับ
ลิ้นไม่พันไปไหนน่ะ
ทำไมลิ้นพันไปหมดแล้ว
เอออยากให้เราดูวงไหนอยากให้เราฝากเมนใครก็ฝากเมนคุณมาใต้คอมเม่นต์
โอเค อะไร whatever ใช อันไหนที่คิดว่าเราน่าจะยังไม่รู้จักก็ฝากแปะเพิ่มนิดนึงว่าแบบพี่ฝากวงนี้อย่ามาแค่เนี้ยแบบพี่อันนี้เขามีอย่างนี้อย่างนี้นะเราได้ทีมงานให้ช่วยแบบเอามาฝากกันต่อนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกัน
เออ